อ้าว หมอ อยู่เฮือนบ่ อยู่เฮือนบ่ อยู่เฮือนบ่น้อ สิมาเล่นนำ สิมาเล่นนำซะนะ อยู่เฮือนบ่น้อ อยู่เฮือนบ่ อ้าว ฮัลโหล เพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้า มีหยังเข้ามา เข้ามา เข้ามา มีหยังมาเว้ามาจา มา เข้ามา ก็มาถามข่าว ถามข่าวซื่อๆ นี่ล่ะ ว่าเห็นเป็นแม่ลูกอ่อนนำกัน ก็เลยสิมาถามซั้นดอก ว่าลูกน่ะเซานมแล้วไป ว่าเพิ่นเซานมน่ะ ลูกข้อยมันเซาแต่โดนแล้วเด้ มันเซาแต่โดนแล้วเด้ ลูกเจ้ายังบ่ทันได้เซาติ โอ้ ยังบ่ทันได้เซาว่าติ แต่ว่าของข้อยนี่ ลูกเซาเบิดแล้วล่ะ ลูกเซาเบิดแล้ว เออ ของข้อยก็เซาแล้วคือกันนั่นล่ะ ของข้อยก็เซาแล้ว เซาแล้ว แต่ว่าก็เหลือแต่บักภาคอยู่เฮือนนั่นล่ะ ยังบ่ทันได้เซาอยู่ บักภาคนี่ โอ้ย อยากดูดยามใดมันก็ลุกขึ้นมาแล้วมันก็ดูดโลดเด้ ดูดจูบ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  บางเทื่อมันกัด โอ้ย เจ็บพู้นแหล้ว ตีปากเอาพู้นแหล้วเพื่อน ตีปากเอาเลยแหล้ว บักภาคอยู่เฮือนมันแข้วหลายแท้เด้ ไอ้บักภาคอยู่เฮือนมันกัดแข้วคือกันล่ะกับของเจ้าน่ะ โอ้ บักภาคนี่มันเป็นตาซังเนาะ อยากยามใดก็ดูดคือเจ้าว่านั่นล่ะ เอา กะซั้นเฮาก็ยอมตั๊วเนาะ ลูกเซาเบิดแล้วก็ซ่าง บักภาคมันดูดอยู่ก็ให้มันดูดต่อไปโลด ขออย่างเดียว เฮาสัญญากับมันเด้อหมอว่า ดูดได้แต่ว่าอย่ากัด เพราะว่ามันเจ็บ ได้บ่เพื่อน บ่ ได้บ่ <laughs> เออ ให้มันดูดโลด คันว่ามันม่วนเนาะ มื้อใดอยากดูดก็ให้มันดูด มื้อใดมันบ่อยากดูดก็แล้วแต่มัน เฮาก็บ่ได้ว่า เนาะ เนาะ เฒ่าเนาะ เนาะ เพื่อนเนาะ เออ <laughs> จักแล้ว อยู่ดีมีแฮงเด้อเพื่อนเด้อ อยู่ดีมีแฮง อยู่กับลูกกับเต้าไปโดนๆ แต่ว่าไอ้ลูกน่ะเซานมเบิดทุกคนแล้วมันก็ดีเนาะ ส่วนบักภาคก็ปล่อยให้มันดูดไป คือเจ้าว่านั่นล่ะ เออ ให้มันดูดไปโลด คันมันบ่ค้านดูด มันค้านดูดยามใดมันสิเซาดอก เนาะ <laughs> โอเค โอเค เอา ถ้าจั่งซั้นกะเท่านี้ตั๊ว มาคุยกันเนาะ เออ เอา คันสิกลับกะโชคดี บ๊ายบายเด้อเพื่อนเด้อ หน้ามาคุยนำกันใหม่เด้อเพื่อนเด้อ เด้อหมอเด้อ เออ สิท่า สิท่า อุ้ย ม่วน ม่วน ม่วน